สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC โอ๊ตเยาวชาแนลทุก ๆ ท่านเลยครับผมพี่น้องครับ วันนี้มันอยู่ที่ไหน
วันนี้
อยู่โรงแรมนะวันนี้อยู่โรงแรมพาผู้สาวของโรงแรม
ม่าน ยโสอีกแล้วพี่น้อง
อยู่โรงแรมพี่น้องพาผู้สาวของโรงแรม
นี่จับหัวกันปันเซียวเดี๋ยว
พาผู้สาวของโรงแรมพี่น้อง
อืม
ตอนนี้เราอยู่โรงแรม RP นะครับผมยโสธรพี่น้อง
อ๋อมันเป็นโรงแรมเหรอ
ใช่ใช่เป็นโรงแรมครับ ตอนนี้อยู่ชั้นหนึ่ง
อืม
เรามา
วันนี้มากับเพื่อนร่วมงานที่ทำงานเก่าที่เซเว่นนะคะ
จะมากินชาบูอาม่านะครับยโสธรนะ
โอ้โหเจ้าของผ้าไม่อย่างไรพี่น้องเขาส่วนกับมาโหลดวันนี้หนูแต่งตัวสวยไหมป๋า
ไหน
สวยไหมจ๊ะ
ดูดิ โอ้ สวยนะเนี่ยสวยนะเนี่ย
วันนี้หนูแต่งตัวสวยไหมป๋า
สวยจ้า ชอบแบบนี้แหละ
อืม
ชอบแบบลุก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 นี้อ่ะผัวจ๋าชอบลุกนี้นะ
อืมเสื้อให้เมียดูๆที่เรา
เออได้ซื้อให้แค่สิบตัวนี่
พี่น้องเสือข่อยงามบ่
แน่
ข่อยซื้อเสือใหม่หมู่บ้านนี่ พี่น้องผู้ใดว่าจะซื้อฟ้าไปซื้อเด้อแม็กมันลดราคาจากราคาสองร้อยห้าสิบเก้าเอ้ยสองพันห้าร้อยเก้าสิบมันลดเหลือ
ไม่ เขายังไม่เข้าช่องเรา
อ๋อเหรอจ้าจ้า
จ้า โอเคครับผม
ไปพี่น้องไปไปของแรกค่ะของแรก
ไปหาอะไรกินกัน เราเราน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่า
เออเขาปวดเตียง อยากจะบอกว่าพูดท่านด่าเพิ่นกันมากคุณ
อ่า เราน่าจะ เราน่าจะเป็นตัวแรกหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวค่ะกูว่าเนี่ย
สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคน
เป็นฝรั่งไหม
แล้วคนไหนก็ใช้เป็นตากับข้าวเลยวันดีวันดี
อ๋อวันดี
สวัสดีค่ะโอ้ก็เห็นหน้าค่ะ
บอบอบอเอาสุดแล้วสุด
เครื่องดื่มรับเป็นเครื่องดื่มอะไรดีคะ เอาเป็นรีวิว
เอาเราไม่ใช่ตัวแรกใช่ไหมเนี่ยไม่ใช่นะอ่ะ
เอาน้ำเปล่าอะไร น้ำเปล่ามีแต่ขวดเล็กนะคะ
สบู่นะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นกำลังมาให้ใจห่อน
อะไรจ้า
ชาบูจ้า
ไม่อย่าเพิ่ง
เอามีสินนะตัวนี้
มีแต่กุ้ง
ไม่ได้กิน
น้องดอเดียจ้ะน้องดอเดีย
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้กินมือนี้ไม่ได้กิน
สาวเซเว่นพี่น้องสาวเซเว่น
เลยต้องไปดูวันกันเนาะ
เออที่ไหนจะเอาในหนุ่มวันมานำ
สาวเซเว่นจ้ะสาวเซเว่น
พี่น้องมาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อแสบแสบแสบ
คนตกเลย
เอาวันดีมากข้างนอกว่ะ
จ้ามามา
อันนี้โสดนะคะอ๋อคือเนี่ย
ยังหัวจะเหรอ อีหยังละเจ๊บุ๋ม
เพชรเพชรอันบุ้มเดียวอันนี้ใส่ใส่มือ
เลยมันของอันของอันน้ำแข็งไม่หัน
เออพี่น้องเอ้ยนะฮะ ชาชื่อร้านอะไรนะ
ถ้าจะว่าแม่แสบมา
อาม่า อาม่าชา
อาม่าชาบูอยู่อยู่โรงแรมอาพีเอสสูพี่น้อง
ที่ยโสค่ะ
เป็นตาเถาแต่เอามา โอ้ยเนาะอหย่างนั้นแก้วบ่นี่พวง
ไม่จะเท่าเลยดิ เมียบานาน่ามาพี่น้องเมียบานาน่า
สวัสดีค่ะ
ผัวปะผัวไปเส
ฮะ อ๋อผัวเฝ้าลูกมื้อนี้โรงเรียนหยุด
ผัวผัวลูกดีไร
โรงเรียนหยุดได้หลอยมาก
อะพี่น้องอะ
โอ้เป็นหอดถูกประเดี๋ยว
ผมกินเยอะแยะถ้ามากินพี่น้องพามากินมาเลยแต่ว่าข่อยเขาก็แถวแถววัดนี่เฮ้ย
อ้วนกินบ่ได้
ฮะ
กินบ่ได้
ได้อยู่ดิเศร้าแล้ว
เพราะว่าเจ้าห้องกระถอนแขวมาเจ้ากินบ่ได้
เหลือ
เด็กเสือไม่เรียนฝากอื่นเด้อถ้าเสือเนี่ย
ว้าว
เด็กก็จังกันกันเนี่ย
สร้างร้านไหนผู้ใด
เราต้องมากินบนคอนโดนะคะ จะได้อร่อย
อะโอ้โห
ยันมายิ้มยันมายิ้มพี่น้องยันมายิ้ม
ก็ไม่อิ่มนะจ๊ะข้างหมูตุ๋นร้อนๆ
นี่เด้อพี่น้องมาได้แล้ว
เป็นช่วยแน่
ตาเบียกดิ
ฮะ
ต้องมี อันไหนมีตัวนี้
อ๋อ
เออเป็นเพื่อนอย่างเจ้าอะเลย
เอออร่อยไหมน้ำจิ้มผ่านไหมน้ำจิ้มแซ่บเลยเนาะน้ำจิ้มไม่เคยกินมาก่อนเลยรสชาติแบบแปลกๆแต่อร่อยอะสาวๆรวมตัวกันพี่น้องวันนี้สาวๆเซเว่นรวมตัวกัน
เรียกว่าเธออยากได้อะไรในพูดซิ
สองคนนี้ออกมาแล้วประมาณสิบปีครับ
โอ้ย
ครึ่งหมวกแย่งเลยคนหนึ่งออกมาจะปีนึงฮะจะปีนึงฮะ
เด็กปีเดียว
ฮะเอ
เดียวข้าวเดียวเนาะ
เนาะไม่เลยเด้เนาะ
เป็นงาน
ออกมาแล้วกับมาเริ่มกันพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าอะไร
เอาเรื่องไงยังก็จะเป็นหนีเขาอยู่
ว้ายคอยตบเจ้าเดี๋ยวนี้นะ
ไปยังคือเริ่มกันทีก็ย้อนว่าบุกเบิกสร้างร้านมากันแหละสร้างเซเว่นมากัน
รุ่นพวกเบิกอะ
รุ่นบุกเบิก รุ่นสร้างอันสาขานะ
บอกบอกผัวเราบ่ค่อยอยาก
ฮะ
เรามักไปแต่น้ำ
เขาถ่ายคลิปด้วย
อันนี้ก็
ครับผมพี่น้องตอนนี้ก็แอ่งแป้งแล้วพี่น้อง
ยิ้มแล้ว
แอ่งแป้ง
ยิ้มแล้วสิห้าวไปทางเก่าแล้ว
น่ะคือจังวิ่งหมูนี่แหละ
ภาษาอีสานวรรคำ ฮะ
คือจังวิ่งหมูนี่แหละจ้ะ
เออหนาคือมันหยาบ
มาดูสาวๆหน่อย
โอ้ก็สิสู้มาไกลกันเถอะ
สงสัยจะวิ่งหมูแล้วนะคะ
หนาวิ่งหมู
เอาแป้งคือวิ่งกินกันไปแล้ว
จ้าน้ำมันไง
บอเรียกเขากินหมูน้ำมันลากับวิ่งเด้อยู่ในหันเออเพราะว่ามันไม่มีแอร์ไหมมัน
วิ่งอยู่บ่ มันกินหลายคน
มันไม่ค่อยเย็นไปเลย
อากาศมันมาถ่ายที่เนาะมันร้อน แต่ว่ามันก็
แต่ว่าก็อร่อย
นะครับ
แสบอยู่แสบอยู่แสบอยู่
ดีจริง
แต่น้ำจิ้มนะ น้ำจิ้มไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนในชีวิตนะนะ
จริงไหม
เนาะ งงเลยน้ำจิ้มชาบูเป็นแนวนี้เนาะแต่ว่าอร่อยอีกแบบหนึ่ง
แต่ก็อร่อยนะ อร่อยอยู่
แต่ว่าไม่เคยกินไง ไม่เคยกิน
อยู่ยโสธรเด้อพี่น้องผู้ใดอยากมากินโลด
สำหรับ สำหรับคนบ่มักจัดจานเนาะน้ำจิ้ม
ครับผมอยู่ยโสธรอยู่โรงแรมอาพีนะครับ
แม่น ผู้ดีเนาะน้ำจิ้มผู้ดี
อืม
โรงแรมอาพีซิตี้โฮเทล
แต่มันก็กินได้หลายเดะล่ะ
แต่ว่าเราได้เอาน้ำเอาพริกกับอั่น
บักนาว
กระเทียมกับบักนาวมาใส่เพราะว่ามันบ่เผ็ดปานใดเรามัก
งานครับผม
รสจัดจักหน่อย
ร้อนเลย
โอ๊ยหน้าคือมันในของยาบๆอยู่
จะไปไหนต่อไหมนี่
อืม
กลับบ้านสิจ๊ะ
ฮะ
กลับบ้าน
ให้พูดไว้
กลับบ้านเล่น
กลับบ้าน
กลับบ้านค่ำแล้ว
เอ อกำมันเมียใครว่ากำมัน
ขึ้นหอดลูก
พวกสตาร์ทรถออกไปเนี่ยว่าโอ้ยอ้วน ไปทันไปนี่นะเนี่ยเราเมียใคร
กลับบ้านค่ำแล้วค่ำแล้ว
เป็นบ้ากลับบ้าน
นะ
เดินทางมื้ออื่นก็สิไปอุบลอีกเด้อบัดนี้โอ๊ยขี่แต่รถ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ดมยาดมมันวิ่งหมู
พรุ่งนี้ก็จะไปอุบลนะครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปอุบลไปรับดอกไม้
คลิป คลิปนี้ก็จะลงลงไปวันไปอุบลแหละเนาะลงไปไปอุบลแหละ
อ๋อ
ก็ลองพรุ่งนี้เช้า
ก็จะเออลงลงวันไปอุบลตอนเช้านะครับ คือก็คือวันที่เจ็ดเนาะ
พรุ่งนี้
ไลฟ์สดบ่ได้เด้อพี่น้องอยากไลฟ์สดอยากคุยกับ FC ไปนำทางคักไปอุบลหั้นน่ะแต่ว่าเพจข้อยถูกบล็อกข้อยไลฟ์สดบ่ได้
ตอนนี้ก็
ไลฟ์สดก็บ่ได้แม่นบ่
แม่นเข้าไป
เพจนะครับผม
กดถูกใจบ่ได้เลย ติ๊งคิงบ่ได้เลย
เพจโอ๊ตยาวชาแนลแล้วก็เพจโอ๊ตยาวแฟนเพจ
อ๋อ
ถูกบล็อกอีกสองมื้อพี่น้องอีกสองมื้อเจอ
แล้วก็
อืม
กันข้อยสิ
แล้วก็เฟซบุ๊กของโอ๊ตเองนะครับธนวัฒน์จิตพูลเนาะคือไม่
อืม
แม่น
สามารถทำอะไรได้เลย
ทุกเพจ ไอ้โอ๊ตยาว
ที่รับผิดชอบที่ดูแล
Channel โอ๊ตยาวแฟนเพจแล้วก็ธนวัฒน์ ชิดพูนเข้าบ่ได้จักเพจพี่น้อง
อืม
ผมเรียนยังไม่ได้ไม่ต้องผมไม่กดถูกใจกับอะไรนี่
อ้าว
ผมไม่กดถูกใจใครไม่ได้เลย
เดี๋ยวอั่น
บ่ถูกใจปานใดเลย
บอ
เดี๋ยวมื้อใดเพจข้อยเซาถูกบล็อกข้อยสิไลฟ์สดจักสามรอบนี่
อืมผมผมงงกันเนาะ
เอาคืนเฟซ
มันบอกเพจมันบอกเฟซผมนะมันสแปมเฟซผมนะ
เออ ข้อยอั่นคิดฮอดหมู่เจ้าข้อยจะไลฟ์สด
มันก็งงกันอยู่
โอ้ข้อยเออข้อยสิไลฟ์สดจักสามรอบ
มันมีข้อจำกัดเยอะนะครับ YouTube เอ้ยไม่ใช่ไอ้ Facebook
ก็เบิ่งทาง YouTube ไปก่อนเนาะค่ะ
Facebook นี่มันมีอย่างแบบว่ากว้างก็ YouTube หลายแล้วก็มีอย่างที่เขาบ่เข้าใจเยอะแยะนะ
แม่นกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์หลาย
กฎเกณฑ์มันเยอะเกินแล้วก็เราก็ต้องทำใจนะครับผม มันบอกว่าสามหมื่นสามหมื่นตัวเราไปน้อง
คิดถึงก็รอกันหน่อยนะคะ อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นครับผม
ถ้าข้อยไลฟ์สดเข้ามาเบิ่งข้อยแหน่เด้อ
อ๋อเขาจะคิดหอดคือกันแหละเขาจะว่ารอนะอยู่เดี๋ยวเราก็
รอรอ
ตอนนี้เราโพสต์ทางทางเฟซเยาก่อนนะครับนิตยาคำพละนะครับก็บอกทางเฟซเยาไปอยู่ <laughs> อีกสองหมื่นอะไรจังสิ
อีกสอง
จังสิกลับมา
อีกสองวันเจอกันข้อยสิไลฟ์สดจักสามรอบเช้าเที่ยงแลงโลด
เอ่อ นี่แม่นบ่เนาะ
เดี๋ยวพ่อก็สิร้องเพลงให้ฟัง
พ่อก็สิร้องเพลง
นี่ พี่น้องมาข่อยไล่ตัวได้เขาเจ้าว่า เป็นหยังคือบางสิบ่
จ้า ปิดปิดปิดเขาเจ้าสิเบื่อ
อ่ะฮะ
เจ้าอย่าเว้าโดนหลาย
โอเคโอเค
หน้าคือหยัง
โอเคครับผมพี่น้อง
เอาว่าแม่นอ้วนบ่
ยาว
ฮะยังกับว่าไปเหรอ
บ่บ่หน้าข้อยคือเป็นมันๆ
โอ้เมียมาแล้วน่าน
กลับไปนี่ก็สิไปเสริมสวยได้บาดมื้ออื่นบ่ได้เด้สิไปใส่อั่นชุดแสกไปรับปริญญาหลานสาวสุดสวย
เออ แม่นๆฟ้าวไปสิไปอั่นสระผม
จ้า
คือบางทีไปน้องคือยังเมียมาแล้วหน้ามีหนาไม่น่าไม่นั่นขึ้นเนาะ
หน้ามันคักเนาะ
หน้าเหลี่ยมบ่
กินหมูกินหมูเลย
ได้น้ำดีบ่
โอ๊ยอย่ามาใกล้หลายเขาจะเห็นตีนกาข้อย
อ๋อคือว่าซั่น
อิหยังบัด
เปิดเพลง
เอียงมา
ยังเลยปะ
ดีตัวบ่เป็นอย่างอื่น
โทรศัพท์ก่อน
ยังก็
โทรศัพท์ก่อนรักกดเอาเองเบิ่งไลฟ์สดก็จอเสย
ดีตัวบ่เป็นอย่างอื่นเนาะ
นี่ โอเคครับพี่น้อง โอเค
ค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ
บ่มีหยังหลายพามารอ
กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็โอ๊ตเยาวชาแนลแฟนเพจด้วยนะครับพี่น้องแล้วก็ฝากช่อง
บ่าวนานา Channel นำเด้อค่ะ
เอามาพี่ช่องเมียบาวหน้าต่างหากบ่
ทั้งเอ่อบอค่ะบ่แยกดอกอยู่นำกันอองลองอองลองนี่ล่ะ
อุ๊ยช่องน้องไมกี้ด้วยนะคะช่องน้อง
อ่าช่องมาก
จ้าอย่า
ใหม่
กี้
ลืมช่องน้องมากกี้ด้วย
น้องไมกี้ Channel ด้วย
Channel
กำลังมาแรงในช่วงนี้กำลังมาแรง
นะคะ
คนกำลังให้ความสนใจนะพี่น้องนะ
คนกำลังกดติดตามสองพันกว่าแล้ว
ผมผมไม่ได้เป็นคนผู้ไทยอะไรกับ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 เอแม่คนนี้แหละเป็นคนไทย
แม่ดากับพ่อกับแม่นี่ล่ะใจให้
ก็จะถ่ายประมาณว่าให้ให้น้องเล่นไปเลย ให้
ชีวิตประจำวันน้องนั่นแหละเนาะ
เออให้น้องให้น้องทำอะไร น้องทำอะไรพูดอะไรพูดไปเลย ก็เด็กๆเด็กเนาะ
อืม
ก็เมื่อกี้อ่ะผู้ใหญ่เข้าเบิ้งกับบ่บ่ซีเรียสหรอก
แม่นค่ะ
ไปดูความทะเล้นของนางแล้วก็ไปดูอ่า ทุกอริยบทของนางนะครับ ส่วนนางที่เป็นคนตลกตลกน้อยหรอกฝากติดตามด้วยนะครับ
ค่ะ
ช่อง
น้องมากกี้ Channel นะคะ
น้องมาร์กี้ Channel โอเคครับพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะฮะอ่ารับปริญญาหลานที่อุบลครับผมพี่น้อง สวัสดีครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ